ดอกแรกแขกหมานครับ โอ้ย มีตัวงามนะครับไปเอาเป็นมูครับบานนี้ ดอกบานครับ ใครอยู่ดอกเพิ่นยังแข็งอยู่ครับ นี่แหละครับ ขายังเป็นขาอยู่ครับ ต้มน้ำร้อนลวกสักวันครับขูดตีนแล้วครับ เมื่อวานครับ บริยางมาบนเหนียวจะเกิดหลังที่เฮาเมื่อบ่จักสงสัยเกิดช่วงค่ำครับเมื่อวาน มีทั้งดอกบานทั้งดอกตูมมันครับ เอาดอกบานก่อนครับ เห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนครับพี่น้อง นี่สิเลาะเบิ่งกระคักคือดอกครับนี่ในไฮก็ได้ นี่ดอกตูมครับ มาตั้งพี่มาตั้งพี่ โอ้ดอกยังแข็งดีอยู่ครับนะ เอาจังไรล่ะครับนี่
หมู่ใหญ่เลยเนาะอ้ายเนาะ
โอ้เต็มเงาบังนัดเลย
อยากมาขอตอนเพิ่นเป็นตุ่มเด้
เก็บตัวเลยก่อนเว้ยหลาย โอ้ขาดสำบ่ยังเอาไว้เป็นเสือม ว่านครับไปฟางแต่น้ำไอ้เงายางหน้าครับพี่น้อง อยู่ในไห้บัดบ่ได้อันนี้ เจ้าน้ำทองบ่ได้อันใส่สารเคมีเด้อครับพี่น้องอยู่ในไห้ อยู่น้ำสวน เลือกเอาตัวใดเป็นตะ เป็นยังแข็งนะครับ อุ้ย ตึงออกมาตัวนี้เบิดก่อเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องกันบริษัทสาร เคมีนี่ของนายเพิ่นมักจะเกิด ไอ้อันนี้เพิ่นมักจะเกิดแม่เฮ็ดเพิ่นมักจะเกิด เอ้ย สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่อย โนนทองเก็บเห็ดครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม เมื่อกับเป็นเสาร์ของวันที่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนี่จ่อย โนนทองพามาสวนเขาครับมาเก็บเห็ดคือเขาครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ บไดีเลาะมาช่วงนี้ครับเป็นเห็ดบานเลยครับ มาสวัสดีตอนกลางคลิปว่าไปยังหน้าเนาะครับพี่น้องเก็บไปแน่นะฮะ แรกๆก็ได้ สวยๆเลยครับพุ่น เบิ่ง ซุ่มไปเลาะเห็นเป็นหัวกระสุนก็มีอยู่ครับ ต้องค่อยไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะครับพี่น้อง นี่นี่กระดอกตูมครับนี่ งามเลยครับ ดอกเพิ่นยังแข็งดีดอกครับบ่เป็นหยังดอกครับเอาน้ำห้อนต้มน้ำห้อนลวกแล้วก็ต้องค่อยล้างครับ ตัวนี้ดอกงามเหมือนกันครับพี่น้อง สวยๆเลยครับ ตัวนี้ตุ้มปูมครับ โอ้ยสวยๆนะครับเอานะ ขาเห็ดปุกลุกเลยครับเอาดอกที่เขาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยขาขาดซ้ำ เฮ้ย หมกแล้วแสบคือกันหมกก็ได้ บานนี่เขาจะเพิ่นยังแข็งดีอยู่ครับ ดอกยังแข็งดีอยู่ เห็ดปวกขอดอนี่เพิ่นจะแสบดีขนาดนี้ครับรสชาติเพิ่นจะหวานครับ ฝนก็ตกแห้งๆครับพี่น้องขึ้นก็ได้ ต้นนี้ไว้จะเป็นเถื่อมันซะ เอ้าขาขาดซ้ำจับแห้งโพด อ่ะซุ่มนี่เอาไว้เฮ็ดเสือมันซะ มันเป็นเสือซะ
เอา
ไปเอามองงามๆมัน
ตุ่มใหม่ เนาะอ้ายเนาะ
ตัวนี้เขาจะเอาตัวตูมมันเนาะครับ นี่ สวยเลยครับ ตัวนี้ได้บ่ โอ้ดอกยังแข็งดีขนาดนี้ เสียที่แต่ฝนห่ำครับพี่น้องฝนบ่ห่ำก็สิดอกงามกว่านี้ดอก ทิมเอาตัวผีป่ะนี่ ตัวนี้เขาก็จะเอาแต่ตัวตูมมันครับ นี่เริ่มจากคนนี้ก็นี่ ตุ้มตูมสวยๆเลยตัวนี้ เฮ้ย เห็ดปวกขอดอ ที่สวยเลยครับ ที่เราครับพี่น้องมันเกิดคักหลาย บ่เห็นเมื่อวานนี่ครับ แต่ว่าเขาบอกเอาดอก เอาหมอไปเอาหมองไหม อู้ตัวนี้ หมูนี้ ดอกตูมครับพี่น้องสวยๆเลยครับหวานๆเลยครับแกงแบบนี้ครับ เฮ้ย เสียดายทุ่ม บาน ทิม ย่างไปเลยก็หยันเหยียบครับ สวยๆเลยครับ ว่าน่าไปเน้นในป่ายางหน้าโหดครับเพื่อพี่น้อง เขาบอกเดี๋ยวมาเลาะทั่วซุ่มบานถิ่มกับว่าแม่นหน่อยครับ อืม ขาขาดสมจากดอกนี่ ขาก็ขากระปุกลุกอยู่ครับตัวใดเพิ่นอันนี้ คือยังคือกันกับเพชรไอ้ปวกตาบนะครับ เลย กำลังแกงหวานๆครับ
อ่าเพิ่นมามาเก็บซอยเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่ตูมงามๆ อุ้ย คืองามคักงามแน่ อุ้ยอันสอนเด้ค่ะ
หมุนจ้ะ
ถนัดบ่ล่ะอ่ะ ถนัดบ่
เฮ้ย ขามันมุนบัดเลย เอาเลยตีนมัน ไปใส่เป็นเสือ
มือกล่องเขาเสียเลยครับเพื่อนพี่น้อง เห็นตั้งผีแลนมาพายผีกวานอยู่ผลด้วยบริพายซ้ำ
อุ้ยเด้อคุณ
พ่อมาละพ่อมาละมาพี่ เอามาเก็บกันถาม ดอกซ้ำนี่เฮ็ดครับเฮ็ดเสื้อก็ได้ เฮ็ดไอ้ กินก็ได้ครับ งามครับ เก็บเก็บเก็บเบิดบุญยังไปเก็บหมองไง ขาดว่าทั่วให้หรอกคือจะได้จะซุ่มมันบานจนโรยก็มีสิ บู สามดอกมันตัวนี้หาว่าแต่มัน สอง
ว้ายเอ้ยน้ำน้ำน้ำทางขา
<laughs> มามุงนัดด้วย
โอ้ย เก็บบอลคืออย่างเก็บ
สุ่มตัวมันลอยถิ่มเด้ เมื่อวานคือสิบ่ทันเกิดคือ ถ้าเห็ดอามันเก็บหั่นน่ะ ดอกบานตัวใดประกอบอาหารบ่ได้ก็เอาไปเสือมัน ขยายออกไปเรื่อยๆ เรื่อยเฮ็ดนี่ ไปไปหาทางหนาบัดนี้ ตัวนี้ดอกเริ่มเทิมอยู่ครับ โอ้ยขาดซ้ำ บานอยู่ครับดอกเพิ่นยังแข็งอยู่ครับ ซุ่มนี้เอาไว้สักคนหน่อยนะครับ ให้ให้เพิ่นเป็นเสือซะนี่มาเอาดอกนี่ ไปมองไหมครับบัดนี้ ตัวนี้อยู่ในห่มตะเคียนทองเด้อครับเพื่อนพี่น้อง ตัวหมึกงามนึงครับ ขาขาสั่นว่าแต่ขาสิบ่เลือกปานนี่ นี่ต้นตะเคียนทองทางหลังนี่ นี่ตัว ตัวนี้ก็จะไปจุ่มสุดท้ายแล้วครับเพื่อนพี่น้อง เกิดคมตะเคียนทองกันครับ ปีหน้าออกหลายกว่าปีนี้อยู่หรอกครับเห็ด ครับเพื่อนพี่น้อง มาสรุปผลงานของเราครับ เราก็ได้ ทำนี่แหละครับเราบริเก็บเอาเบิดครับเพราะดอกบานมันหลายแห้งครับ บานจนอันนี้บ่ได้ สำหรับคลิปนี้ขออยู่ที่เพียงเท่านี้เลยครับเพื่อนพี่น้อง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้เพื่อนพี่น้องจงประสบความความสุขความเจริญ ถ้าทำให้ทุกข์ขอให้หายจากทุกข์ ถ้าทำให้สุขให้มีสุขยิ่งขึ้นไปปรารถนาสิ่งใดขอได้สมมุ่งปรารถนาความด้วยกันทั่วหน้าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจงบังเกิดแก่พ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนครับกราบสวัสดีครับ